ต้นเหตุของปัญหา รู้หรือไม่สมาชิกรัฐสภาหรือสภาที่ปรึกษาประชาชนอินโดนีเซียหรือ MPR ประกอบไปด้วย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งทั่วไปหรือ DPR จำนวน 580 คน สมาชิกสภาผู้แทนระดับภูมิภาคหรือ DPD ซึ่งทำหน้าที่คล้ายกับสมาชิกวุฒิสภาจำนวน 152 คน โดยทั้งหมดนี้มีวาระการดำรงตำแหน่ง 5 ปี สำหรับเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงต่างๆที่สมาชิกรัฐสภาอินโดนีเซียได้รับนั้น อ้างอิงข้อมูลจาก Forum Indonesia for Budget Transparency หรือ FITRA ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่มุ่งการตรวจสอบความโปร่งใสด้านงบประมาณแผ่นดิน เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมาระบุว่า งบประมาณที่ถูกจัดสรรเป็นเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอินโดนีเซียหรือ DPR ประจำปี 2025 มีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยจากการตรวจสอบเบื้องต้นของ FITRA พบว่ามีตัวเลขที่สูงถึง 1.6 ล้านล้านรูเปียะหรือประมาณ 3,086 ล้านบาทสำหรับสส 580 คน ซึ่งสูงกว่าตัวเลข 1.2 ล้านล้านรูเปียะหรือประมาณ 2,314 ล้านบาทในปี 2023 และสูงกว่าตัวเลข 1.19 ล้านล้านรูเปียะหรือประมาณ 2,295 ล้านบาทในปี 2024 พร้อมกันนี้รายงานของ FITRA ยังระบุอีกด้วยว่าการจัดสรรงบประมาณดังกล่าวจะทำให้รายรับรวมเฉลี่ยของสสต่อคนนั้นอาจมีตัวเลขที่สูงถึง 230 ล้านรูเปียะหรือประมาณ 443,000 บาทต่อเดือนหรือประมาณ 2,800 ล้านรูเปียะหรือประมาณ 5.4 ล้านบาทต่อปีอีกด้วย และสวัสดิการที่ดูเหมือนจะมีปัญหาและไม่ค่อยสมเหตุสมผลมากที่สุดคือเบี้ยเลี้ยงค่าที่พักที่มีตัวเลขสูงถึง 50 ล้านรูเปียะหรือประมาณ 96,400 บาทต่อเดือน ภายใต้เหตุผลที่ว่าสมาชิกรัฐสภาชุดปัจจุบันที่มีวาระการดำรงตำแหน่งระหว่างปี 2024 ถึง 2029 ไม่ได้รับสิทธิ์เข้าพักในบ้านพักของรัฐบาลตั้งแต่สิ้นปีงบประมาณ 2024 หลังมีข้อร้องเรียนเรื่องบ้านพักไม่ได้คุณภาพดังนั้นท่านผู้ทรงเกียรติที่เดินทางมาจากทั่วประเทศและต้องจ่ายค่าที่พักเองเมื่อเดินทางมาเข้าร่วมการประชุมที่รัฐสภาที่กรุงจาการ์ตาจึงควรได้รับเงินสนับสนุนในส่วนนี้